จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรีกว่าสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมดี โลกยังไม่สิ้นหวัง ยังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายดีคนดีไม่มีวันตาย พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรีกว่าสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมดี โลกยังไม่สิ้นหวัง แต่ยังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลา
ไอ้ชเมงโก้อยู่ไหนชเมงโก้ ฮะ
ถึงยังเลยครับ ถึงกูครับ
อยู่หลังอ่ะ ใครล่ะใครล่ะใครล่ะ ไหนชเมงโก้อยู่ไหนชเมงโก้ เต้นเลยนะ ไม่มาครับไม่มา
ครับ การร้องเพลงฟังหน่อยครับ
มาเรียนอีกรอบไหม
ครับ
สดใสนะ เจ้าคุณ ไม่เป็นไรจะเป็นจ่าแล้ว มานะน้องนะ ไหนตัวท็อปเนี่ยตัวท็อปอ่ะ
อาจารย์ขุดดินอยู่ไหมเนี่ย อาจารย์อีสานนะ ไหนอีสานอยู่ไหน
พาไปพัฒนาลีลาดี ไปไหมเดี๋ยวอาจารย์ไปรับ
ไปครับ
เดี๋ยวเช็คยอดที่พัฒนาลีลาวดี
ไปครับ
แพทย์น้องเราแพทย์เราแพทย์
ลาบ
ครับ ครับโทรหาด้วย ดีใจดีใจที่มา เพื่อนเลย
ก็ปืนที
ปืนนี่เราปืน สวัสดีทหารปืนใหญ่ สวัสดีทหารปืนใหญ่ เอาเสียบิวไหนเสียบิว เสียแบงค์นำหน้าเสียแบงค์อ่ะ อันนี้ปืนใหญ่
ก็ปืน
วันนี้เป็นวันดีนะครับพอดี น้องๆมาแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่จะประดับยศวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นักเรียนใน10รุ่น 24 นะครับ รุ่น 25 มาต้อนรับนะครับ พ่อโมเราอะไรครับพ่อโม เราอะไรครับ เราอินซีเหรอเราอินซี อันนี้คือนักเรียน10รุ่น24นะครับจะประดับยศวันที่29ตุลาคม ครับ กลับมาโรงเรียนเก่านะครับที่โรงเรียนใน10ทหารบก นี่คือความภูมิใจของ โรงเรียนใน10ทหารบกนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้
คุณจะกี่ครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ลาบครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อันนี้นักเรียนใน10เหล่าลาบพโมเหล่าลาบพโมเหล่าลาบ
เหล่าลาบครับ
ดูเรื่องดูเรื่อง
ดูหลอกผม
ไหนเสียฟ้าฮัทอยู่ไหนเสียฟ้าฮัทอ่ะ เหล่าลาบ อันนี้เหล่าลาบนะครับดูลักษณะเหล่าลาบครับคนดีครับ
ลาบเท่านั้นไงครับ แนะนำเหล่าลาบนะนอนหมอนแตกเหล่าลาบอ่ะนอนหมอนแตก
นี่ เหล่าลาบดูเหล่าลาบนี่เหล่าลาบ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ขอต้อนรับสู่เหล่าหลานราบ
เหล่าลาบครับอาจารย์ครับ
เหล่าลาบเหล่าลาบยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ มาแล้วครับ เอ้าจากกองไปไงไปไปไป สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีครับ มาแล้วครับอันนี้คือ ว่าที่ใน10หนุ่มๆนะครับของกองทัพบกเหล่าทหารราบครับขนสัมภาระมาแล้วเดินทางมาแล้ว นี่มาแล้วครับ ไม่อยากเรียนผู้นำเลยครับ เนี่ย ครับผม
สู้ๆน้องๆ หนักอยู่ครับ สบายมาก เหล่าลาบคนนั้นนอนหมอนแตกเลยเหล่าลาบ
นี่เหล่าทหารราบนะครับขนสัมภาระมาเพียบพร้อมเดินทาง นะ โอเคดูเรื่อง มาแล้วครับมาแล้วครับอันนี้ก็เหล่าทหารราบครับนักเรียนทั้งหมด460นายครับเหล่าทหารราบรุ่น24ดูการเดินครับ จากวันนั้นถึงวันนี้เปลี่ยนไปเยอะครับ หุ่นดีพรุงพรังนะครับนี่ทหารราบ เสียงหน่อยเสียงหน่อย
ลาบตัวนั้นครับ
เนี่ยมาแล้วครับทหารราบครับทหารราบ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาครับคลิปนี้ยาวหน่อยครับ สวัสดีลูกสวัสดี มาแล้วครับมาแล้วครับ
ผมได้เอเฉยครับ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ โอเคจักรกฤช Channel อย่าลืมดู ไปลูกไป ผู้หมู่ใหม่ผู้หมู่ใหม่สวัสดีลูกสวัสดีครับนี่ เห็นไหมครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดี อ้าว
ลงหน่วยไหน ทหารพรานที่47ครับ
อันนี้ทหารราบ อ้าวอันนี้น้องๆหมดแล้วใช่ไหมครับ น้องๆเสร็จแล้วครับทำพิธีต้อนรับเสร็จแล้วส่งรุ่นพี่นะครับ โอเครู้เรื่องครับ24หมดแล้วนะครับ นี่รุ่น25โอเคครับสำหรับวันนี้ ดีใจไหมครับมาส่งรุ่นพี่มีความรู้สึกไงครับ
ดีใจครับ
มีความรู้สึกไงครับวันนี้
มีความภาคภูมิใจครับที่รุ่นพี่ได้กลับมาครับ
เราดีใจนะถือว่าต้องขอบคุณผู้บังคับบัญชานะครับที่ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้
ครับผม ครับ ครับ
แล้ววันนี้เราไปไหนต่อครับ
กลับบ้านแล้วครับไปรับเวลาที่กองร้อยครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับ